แล้วเวลาไปออกกำลังกายสรุปแล้วมีคนเข้ามาบ้างไหม หรือเข้าไปหาเขาบ้างไหม
เทรนเนอร์เหรอ
เทรนเนอร์มีไหม
ไม่นะ
ไม่เลยอะ
ไม่มีใครสนใจพี่เตี้ยป้อมขนาดนี้
ยังดีนะรู้ตัวเองนะถือว่าประเสริฐมากไม่ต้องรอให้คนมาบอกเนาะรู้ตัวเองได้รู้บ้างไหมเนี่ย
หนูจะป้อมอะไรพี่ผอมแห้งขนาดนี้
คนหรือไม้จิ้มฟันเนี่ย
หนูก็อยากอ้วนนะแต่มันไม่อ้วน
จริงเหรอพูดจาอย่างนี้โดนคนอ้วนตบมาเยอะนะฮะ
ไม่หนูพูดจริงๆแบบมันผอม
มันกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน
น้ำหนักเท่าไหร่
39ค่ะ
จริงปะเนี่ย
จริง
สูงเท่าไหร่
สูง156
สูง156 น้ำหนัก39ยืนหน่อยฮะ ยืนหน่อยฮะ
หุ่นดีมาก
ผมว่ามันไม้เสียบลูกชิ้นมาก เหมาะกับการเสียบอะไรสักอย่างมาก
เสียบอะไรอ่ะ
มองกล้องหน่อย
สัดส่วนไงฮะ
สัดส่วนเหรอโอ้โหไม่รู้เลยเนี่ย32 23 34มั้ง
32 23 34
ค่ะ
แล้วลองอ้วนป้อมบ้างสิ
34 24แต่ตรงเนี้ย32มั้ง33
จริงเหรอไหนนายยืนหน่อยฮะเราสูงเท่าไหร่
ไม่รู้ถึง160ไหมไม่น่าถึงอ่ะ
คือตัวความสูงพอกันใช่ไหมฮะ สปอร์ตวัน
อาย
สปอร์ตวัน มินต้องออกกำลังกายมากกว่านี้มินรู้ไหม
พี่อ่ะ
สึนามิมันจะบุกภูเก็ตอีกทีหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้ ไหนลองดูอีกที
พอแล้วเขิน
เขินอะไรไม่เห็นมีอะไรให้เขินเลย
อาย
อุ้ยแขนนี่แค่สั่นเพื่อนขาเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห บ้าหรือเปล่า ครับพร้อมแล้ว3 2 1ลุยครับมา กีฬาพื้นบ้านของเรามา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เราใช้
เฮ้ยเดี๋ยว เรายังไงดี
เราจะเหยียบยังไงอะ
มันจะแตกกันไหมเนี่ย มันเหนื่อยมากเลยรู้ป่ะ เฮ้ยเราต้องลงมันก่อน เอาไปเลย
ทำไมเป็นงั้นน่ะ
ไม่เป็นไรเธอเป็น ขุมกำลังหลัก ของทีมเรา
มันไม่แตกอ่ะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
มันไม่แตกอ่ะ
ไม่เป็นไรพักเหนื่อยก่อนพักเหนื่อยพักเหนื่อยรอบแรกนะฮะฝนกับอายเป็นผู้ชนะไป เดี๋ยวเราเอาคืน ดูการพ้อยเท้าของเธอนะฮะเอ้ยพ้อยใหม่พ้อยใหม่
ไม่
ได้
แม่ อ่ะจัดไป 1 2 3 4
พักเลย
5 6 7 8 9 10โอเค ต่อไปตาเราปะต้องตาเราเลยปะมา มิ้น1 2โอ้โหคล่องคล่องผิวไหวอีกแล้วผิวไหวดูใส่น้ำ โอ้โอ้ไม่มีโดน สบายสบายเป็นไง เซียนมากเซียนมาก มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ เมื่อกี้มันผ่านแล้ว มันไม่ใช่เดินมันไม่ใช่เดินผ่านไปเลยเมื่อกี้แล้วมันเนียนนะมันผ่านเนี่ย โอเคตาเราแล้วแหละโอเค
ผ่าน
โดนได้นะฮะ ไอเราเนี่ยไม่เคยเล่นไงไม่เคยใช้ตำราขาเกี่ยวไงโอ้ตายแล้ว
หัวอีหัว
มา